ลมเย็นเย็นตรงข้างทางเหมือนมี
พระธาตุเด่น พระรอดขลัง ลำไยดังกระเทียมดี ประเพณีดีงาม จามเทวีศรีหริภุญชัย南奔府拥有著名的佛陀骨灰、神圣的佛牌、出名的龙眼和非常好的大蒜，还有美丽的文化，这些都是这座位于泰国北部最古老的府的标志。สวัสดีครับ亲爱的观众朋友们，大家好，欢迎你们收看《我们爱泰国》 We Love Thailand。我们呢现在就在南奔府，如果你们是泰国人，就把它叫做ลำพูน。这个ลำพูน呢，我们从曼谷要乘坐飞机到了清迈，从清迈机场呢可以直接打车到这，不会超过一个小时就可以达到这了。然后呢，我们现在站在的位置是什么地方呢？反正我是曼谷人，所以呢，我对这个地方不太了解，所以今天我有一位嘉宾，他是个本地人，而且他知道很多东西，所以呢，现在我们来邀请泰国国家旅游局清迈府副部长，ขอเรียนเชิญพี่สรรเสริญศรีติสารเข้ามาให้ข้อมูลกับเราเลยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่ครับ พี่สรรเสริญครับที่นี่ที่ไหนครับเนี่ย
ครับ วัดพระธาตุหริภุญชัยครับ
哦，这就是一座寺庙，วัดพระธาตุหริภุญชัยพระธาตุ呢就是佛陀骨灰。这个佛陀骨灰呢，怎么会在这儿呢？我们来问他一下，วัดพระธาตุหริภุญชัยนี่ทำไมถึงได้ชื่อว่าพระธาตุครับ
ก็เป็นพระธาตุที่เก็บเอ่อองค์พระพระเอ่อเกศบรมธาตุนะครับ ของสัมมาสัมพุทธเจ้าในในโกศทองอ่ะด้านหลังจะมีพระธาตุด้านหลังอะครับ
อ๋อ กดทองด้านหลัง
ครับจะเป็นสีทองนะครับ
ครับผม ครับท่าน
เวลาจับจับกับแสงเนี่ย
ฮะ
จะเป็นสีทองอลามดูดูแลสวยงามทั้งกลางวันและกลางคืนครับ
ครับผม ฮะ
ครับ
ทีนี้วัดพระธาตุหริภุญชัยนี่ถือได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของเมืองลำพูนเลยหรือเปล่าครับท่าน
ครับก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ครับ ตั้งแต่สมัยอ่านครหริภุญชัยครับ
ฮะ นครหริภุญชัยนี่เก่ามากไหมครับ
ใช่ อ๋อก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ปีที่ผ่านมานะครับ
โอ้โหนะครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมอยากให้รบกวนพี่สรรเสริญวันนี้นะครับพาผมเข้าไปชมเลยได้ไหมครับพี่
ครับ ครับได้เลยครับ
โอเคครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ 如果你们准备好了就跟着我们一起走吧走。
ถ้าพร้อมแล้วเชิญ
ลมเย็นเย็นตรงข้างทางเหมือนมีบางอย่างมาเติมในหัวใจ แค่เธอยิ้มก็เปลี่ยนโลกให้สดใส ให้หัวใจเติมความรักให้กัน ฉันมีความสุข แค่เพียงได้มองเธอ ก็ฉันมีความสุข
โอ้ที่นี่สวยงามมากเลยนะครับพี่
กับช่วงเวลาเหล่านี้
ครับใช่ครับ
เป็นสถาปัตยกรรมแบบทางเหนือ
ทางเหนือล้านนาโดยแท้
ล้านนาแล้วถ้าเออพูดถึงสถาปัตยกรรมแบบล้านนาเนี่ยนะครับเชียงใหม่ลำพูนลำปางพวกนี้คือจะเหมือนกันหมดไหมฮะหรือมีจุดแตกต่างกัน
ของเอ่อลำพูนเนี่ยครับจะมีแตกต่างก็คือ
ครับ ฮะ
เอ่อเราเอ่อ รับถ่ายทอดเอ่อในสมัยของพระนางนางจามเทวีนะครับ
ครับ
ครับซึ่ง เรียกว่าอยู่ในสมัยของละโว
ฮะ
ฉะนั้นก็จะมีความต่างกันกับที่ ที่อื่นนะครับ
คือของลำพูนจะมีความแตกต่างจากที่อื่น
ใช่ใช่ครับเป็นเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นขึ้นมา
ครับ คือดูปุ๊บนี่ดูออกเลยไหมฮะว่าเป็นที่นี่เป็นของลำพูนที่นั่นเป็นของเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับก็มีส่วนของเอ่อการผสมกลมกลืนกันบ้างนะครับแต่ว่า
ครับ ครับเราจะดูตรงไหนให้มันชัดเจนที่สุดฮะ
ครับก็จะมีตรงลายนะครับตรงตรงลายด้านบนนะครับ
ครับ
ก็จะมีส่วนของเอ่อเอ่อ เอ่อศิลปะที่แสดงออกครับ
บริเวณหน้าบันเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหน้าบันนะ
โอเคครับป่ะ在南奔府，除了วัดพระธาตุหริภุญชัย还有วัดมหาวัน还有วัดพระจามเทวี是特别好玩、特别神圣的寺庙和地方，所以如果大家有机会去过，千万不要错过。而且这个南奔府还有特别著名的特产，那就是手工纺织丝绸ผ้าทอลายยกดอก。